ต่อมา A scheme or plan that can be overturned unexpectedly is an apple cart นะ ตรงนี้คำว่า scheme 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 เนี่ยแปลว่าโครงการ over เป็น prefix turn พลิกคว่ำ นะพลิกคว่ำ un เป็น prefix expect เป็น root ted เป็น adjective ly เป็น adverb อย่างไม่คาดหวัง expect แปลว่าคาดหวัง is an apple cart อันนี้ไม่มีประโยคอะไรที่ซับซ้อน เขาบอกว่าโครงการหรือแผนการซึ่ง มันพลิกคว่ำอย่างไม่ได้คาดหวังเนี่ย เราไปเปรียบเทียบให้สำนวนว่า apple cart ทำไมงั้นนะ เกวียนบรรทุก Apple นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเกวียนบรรทุก Apple หรอก อันนี้คือเราตีความ ยานพาหนะอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเกิดมันบรรทุกของมากๆแอดมาเชียหนักแอดมาเชีย มันไปแค่รถมันวิ่ง พาหนะนั้นน่ะล้อไปสะดุด หินเล็กๆมันก็คว่ำได้ นะอันนี้มันอาจจะเป็นแรงทางฟิสิกส์ใครเรียนฟิสิกส์ก็คำนวณเอา นะ ของมันก็คว่ำได้เพราะฉะนั้นโครงการหรือแผนการอะไรก็แล้วแต่ที่มัน หวังเอาไว้แล้วบังเอิญมันน่าจะเป็นอย่างนั้น 100% แต่บังเอิญมีอุปสรรคหน่อย นะไม่ไปตามแผนนั้นเขาถึงได้ให้สำนวนนี้ว่า apple cart นั่นเอง แล้วก็เกวียนบรรทุก Apple จะเห็นว่าล้อเกวียนมันก็บางๆใช่ไหมล่ะ นะ อ่ะ หมด paragraph นี้เราลองมาเทียบดู ข้อที่ D Many different American expressions are about apple pie หลอกเราตรงที่คำว่า apple pie นี่แหละ ถ้ามันเอา pie ออกก็จะถูก เขาบอกว่า สำนวนอเมริกันที่มีความแตกต่างกันมากมายก่ายกองเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกันกับ apple pie อันนี้ COMPREHENSION ผิด เพราะว่าจากประโยคข้างบนในเนื้อเรื่องเนี่ยคำที่ไปเกี่ยวข้องกันกับสำนวนเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกันกับคำว่า apple นี่ตรงนี้ นะ restatement ตรงนี้ นะไม่ใช่เกี่ยวข้องกับ apple pie apple pie เนี่ยเป็นสำนวนหนึ่ง ในสำนวน apple เพราะฉะนั้นข้อที่ดีนั้นเนี่ย restatement ผิด นะถ้าคนตอบข้อนี้ถูกก็แปลว่า COMPREHENSION ยังเก็บข้อมูล นะหรือยังอ่าน COMPREHENSION ในข้างบนนั้นเนี่ย ยังผิดเพี้ยนไป ยัง COMPREHENSION ผิด นะไม่ถูก ข้อที่ E จากไอ้นี้นะเอาประโยคนี้มาเทียบตั้งแต่คำว่า Apple famous range American เนี่ยจนทั้งถึง Apple Pie นั่นนะตรงนั้นนะเอามานะพอดีครูก็อันนี้เป็นชีตใหม่ๆครูเพิ่งเป็นต้นฉบับก็ไม่อยากจะเอาอะไรมาขีดเขียนมันให้มันเลอะนะต่อมานะต่อมาเขาก็บอกว่า to be in apple pie order mean to be in fair condition fair แปลว่ายุติธรรม สะอาดสะอ้านก็ได้ ยุติธรรม condition แปลว่าเงื่อนไขหรือสภาพก็ได้ แต่ในนี้แปลว่าสภาพหรือสภาวะ fair ยุติธรรม หรือสะอาดสะอ้าน เพื่อที่จะ to be นี่เป็น infinitive แปลว่าเพื่อที่จะให้อยู่ในสำนวนที่เรียกว่า apple pie order นั่นหมายความว่าจะต้องอยู่ในสภาวะที่ยุติธรรมหรือสะอาดสะอ้าน เปล่า ผิดอีกแกเพราะในโจทย์อันนี้เขาบอก บางสิ่งบางอย่างถ้าหากดีเยี่ยม ก็หมายความว่าทำดีคิดดี ประพฤติตัวดีนะทำงานดีๆ จะเรียกว่า apple pie order แต่ในที่นี้ก็คือข้อนี้มา restatement เอาตรงข้อความนั้นมาถอดความว่าเพื่อที่จะให้อยู่ในสำนวนนี้จะหมายว่าจะต้องสะอาดสะอ้านหรือยุติธรรมผิดอีก ไม่ถูก restatement ผิด ก็แปลว่าคนบางคนเขาเรียกว่าอ่านตรงนี้แล้ว comprehension ยังไม่ถูกนะอ่าน comprehension แล้วไม่ถูกถึงเลือกข้อ คืออ่านแล้วมันดูคล้ายๆ เห็นไหมเพราะฉะนั้นครูบอกแล้วไงว่าการวัด comprehension เนี่ยมันเป็นการวัดอย่างความเข้าใจ โดยเฉพาะการถ่ายทอดอีกภาษาหนึ่งมาเป็นอีกภาษาหนึ่ง เข้าใจยังนะเพราะฉะนั้นนี่แหละมันเป็นการวัดในการอ่านภาษาอังกฤษ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะ เพราะครูถ้าสอนในห้องเรียนเนี่ยนั่งคุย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 กัน แต่ณตอนนี้ครูว่านักเรียนต่างคนต่างนั่งฟัง เหมือนครูที่สอนคนเดียว โดยไม่มีใครมานั่งฟังครู นักเรียนบางคนก็ยิ้ม ครูก็ยังยิ้มเลย ดูเหมือนคนบ้าเนาะแต่ฟังให้ดีนะ ถ้านึกอีกนัยยะหนึ่ง อีกนัยยะหนึ่งมันยากนะ ต่อการสอนโดยที่ไม่เห็นหน้านักเรียน ครูก็ต้องใช้จินตนาการสูงเลยตอนนี้ครูก็นั่งนึกถึงห้องนั้นห้องนี้ห้องนี้ห้องนั้นกำลังนั่งฟังครูอยู่ ครูถึงได้พูดออกมาได้ ถึงได้สอนออกมาได้ในอย่างหนึ่งครูก็พูดคนเดียวอยู่แล้ว เพราะครูอยู่บ้านคนเดียว ครูชิน ทีนี้เรามาดูต่อนะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะนึกถึงอาจารย์คนหนึ่งที่พูดอยู่คนเดียวนะ เอานะทีนี้เรามาดู นะ ข้อต่อไป นะ ผิดนะไอ้ข้อ TE เนี่ย ข้อที่ F Apple sauce can refer to an absurd statement ตรงนี้เนี่ยมันเป็นทริคอย่างหนึ่งก็คือพูดง่ายๆว่า ถ้านักเรียนรู้ว่าประโยคนี้เนี่ย why a ridiculous assertion is apple sauce แน่นอนตรงนี้จะต้องดึงมาเทียบกับตรงนี้ใช่ไหมล่ะ นักเรียนก็ลองหาสิ สมาชิกของคำว่า ridiculous เนี่ยมันเท่ากับคำว่า absurd ไหม ตรงนี้เป็นคำเดียวที่จะเป็นตัวตัดสินว่าถ้า เหมือนกัน ความหมายเหมือนกันก็ข้อ F ก็ถูกไปเลย ถ้าแตกต่างกันข้อ F ก็ผิดไปเลย แต่ปัญหาก็คือว่า ทั้ง ridiculous ถ้าครูไม่แปล absurd ถ้าครูไม่แปล นักเรียนก็แปลไม่ออก เห็นไหมประสบการณ์ในเรื่องของการพอกพูนคำศัพท์ก็น้อย เพราะนั้นพยายามหน่อยนะ พยายามหน่อย อย่ามัวแต่ห่วงฟิสิกส์เคมีชีวะ คณิตศาสตร์นักเลย อังกฤษด้วย นะไม่งั้นเธอจะ ตกนะ Absurd ในที่นี้ก็ความหมายเหมือน ridiculous นั่นแหละ แปลว่าเหลวไหล น่าหัวเราะเยาะ โง่บรม เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกว่าไอ้สำนวนคำว่า apple sauce นั้นสามารถอ้างอิงถึง ความข้อ statement ก็คือประโยคหรือข้อความที่มีความหมายนะที่น่าหัวเราะเยาะนะเหลวไหล นะเพราะฉะนั้นข้อที่ F นั้น restatement ได้ถูกนั่นเอง นะ ถูกนั่นเอง ข้อที่ G ข้อที่ G บอกว่า an apple cart may be overturned unexpectedly เขาบอกว่าในเนื้อเรื่องเนี่ย มีเกวียนบรรทุกแอปเปิล ซึ่งไอ้เกวียนเนี่ยมันอาจจะนะพลิกคว่ำโดยไม่คาดหวัง นี่ irrelevant idea อีกแล้ว ดูเหมือนจะมีในเนื้อเรื่องแต่ไม่มีในเนื้อเรื่องไม่ได้พูดถึงเรื่องเกวียนบรรทุกแอปเปิลอยู่ในเนื้อเรื่องแต่พูดสำนวนว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วมันผิดคาดไปเราเปรียบเทียบเป็นสำนวนว่า apple cart ซึ่งไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีไอ้เกวียนบรรทุกแอปเปิลเนี่ยมาบรรทุกนะ บรรทุกแอปเปิลจากอเมริกาอะไรแบบนี้มันไม่มีเพราะนั้นข้อนี้ก็ผิดนะ